จากทีมงานไหนครับนี่
สังขะครับ
นั่งลงนั่งลงครับนั่งลงครับนั่งลงนะครับ
นะครับ
จากทีมงานสังขะนะฮะตัวนี้เป็นปลาบิ๊กหวายนะฮะตัวนี้ไซส์ประมาณ
โลนะครับ
ไม่ใช่ไม่12 12.5นะฮะ
เอาปล่อยมือก่อนนี่
ปล่อยมือนะฮะ
ปล่อยมือก่อนเอามือออก
เดี๋ยวเอา
ตั้งปลาก่อนเดี๋ยวดูน้ำหนัก
ปลา 12.5 นะครับ
12 โลครึ่ง
12.5 นะครับทีมงานอะไรนะ
ทีมงาน ตะติ๋งสังขะครับ
อ้าวนั่งเหมือนเดิมนั่งเหมือนเดิมเอายกหางไหมเอาเหมือนเดิมเหมือนเดิมยกหางหน่อยยกหางยกหางนานละสวยๆนะครับ
ติ๋งสังขะนะครับ
นะครับ
12 โล
12.5 อ่ะโอเค
อีสานบ้านตุงน้อยนะครับ
ดูนะครับยี่สกตัวนี้ทางนี้ฮะ
นี้กิโลครับ
ทางนี้ฮะตาช่างใหญ่ฮะตาช่างใหญ่ตาช่างใหญ่ตาช่างใหญ่
โอ้ผิดแต่นี้นะครับ
7 โลพอดีบ่
กิโลนะครับ
7 กิโลพอดีนะฮะ7 กิโลพอดีเดี๋ยวนั่งถ่ายรูปให้ผมหน่อยครับ
ได้เลย กินแล้ว
ปลายี่สกนะครับ
ตัวนี้ ปลายี่สกไซส์7 โลนะฮะตัวนี้ยี่สกไซส์7 โลนะครับ จาก
ตั้งรางวัลให้พอดีวัน
ทีมงานอะไรครับนี่จากทีมงานอะไรครับ
ทีมงานสุรินทร์
สุรินทร์ใช่ไหม ทีมงานจากสุรินทร์นะครับนะฮะ
มาแล้วครับปลาใหญ่เพียบเลยนะครับ
โอ้ได้เลยเนาะเขาตั้งรางวัลพอดีเลย200
ทีมงานเดิมมาเลย
5 โลพอดีเลย
ตัวนี้5 โลพอดีนั่งลงครับ
พอดีครับ
5 โลยกตัวปลายกตัวปลานะครับนะฮะยกตัวปลาด้วยนะครับนะฮะ
ปลาใหญ่ครับ
พอดี
มาที่
เอานอนก่อนก็ได้ครับนอนก่อนก็ได้ครับ
นอนสั่งเลย
ให้ช่างปลาก่อนนะครับ
ครับตอนนี้ก็ผลงานของพี่หนุ่มนะครับจากทีม
17 กิโลครับตัวนี้17 กิโลพอดีนะครับ
17 ครึ่งนะครับ
มีใครบันทึกก็บันทึกไปด้วยนะครับ17 กิโลพอดีนะครับ
เขาคาดไว้นะครับอุ้มไว้เขากะว่า
เอานั่งลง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 ถ่ายรูปเหมือนเดิม นั่งลงถ่ายรูปเหมือนเดิม นั่งลงครับนะฮะ
โอ้อันนี้ใหญ่กว่ายิ่งอีก
นะครับ ทีมงานอะไรครับนี่
ผมเองครับผมนี่
ทีมงานโชคพาลุยบวก ทีมงานคิดเอาเลย
ตัวนี้ 11.5 กิโล
นักกิจขุขันนะครับ
นักกิจขุขันฮะมี2ตัวไม่ใช่ป่ะ
11 โลเนาะ
อีก2ตัวไอตัวนั้นกับตัวนี้ไหนใหญ่กว่า เอาตั้ง
นักกิจขุขัน
ตั้งลงตั้งลงไม่ ตั้งตัวตั้งตัวตั้งตัวยกหางยกหางอีก
อันดับหนึ่งอันดับสองบิ๊กไว้อันดับสามบิ๊กไว้
ซูซี่ซูซี่
ยกมาครั้งนักกิจขุขัน
โอ้เท่ากันเลย
มาดูสิ เอามาดูตัวนี้
อ่ะกด
นั่งลงนั่งลง
ตัวนั้นคือ17เต็ม
โอ้หนักเชือก
เอาปล่อยมือปล่อยมือก่อน
ทางไหน
อันนี้ไม่ได้ถึง7
อันนี้7กิโลเดี๋ยว
ถึงไหมถึง7ไหม
เอาผมขออนุญาต เซตตัวใหญ่สุดอีกทีหนึ่งนะเอาตัวนี้7กิโลนะเดี๋ยว
ขีดสูสีกันนะ
ดูตัวไหนฮะ
ตอนนี้มันสิเป๊ะเลย
อันนี้เป๊ะอันนั้นเป๊ะไหม
โอเค
เป๊ะนะ
โอเคเดี๋ยวเอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้ ตัวนี้เอาเสมอกันก่อนเดี๋ยวผมแถมให้
เดี๋ยว
เอาเสมอกันก่อนเดี๋ยวผมแถมให้
เพิ่งมีขึ้นมาใหญ่กว่านี้อีก
เดี๋ยวรอก่อนนะตัวนี้ผมตีเท่ากันก่อนนะ ตีเท่ากันก่อนนะ
นี่ใหญ่
โอเค
โอ้อย่าเพิ่ง
มาแล้ว
เอา
คนไหนเด้อคนไหน
ตัวนี้ตัวไหนอีก
เอาดูอีกตัวนึงอีกตัวนึง
คนไหนเด้อ เอาคนไหนเด้อ
ครับ
เฮ้ยเอาตัวนี้ไม่ทันนะฮะตัวนี้ไม่ทัน เอาต่อเลยต่อเลย เอาตัวนี้จะได้ไม่มีปัญหากันนะครับ
ตัวนี้เป็ดถ้าเป็ด
น่าจะเป็นตัว
วางไปเลยนะ
เท่ากันเท่ากัน
เฮ้ย ตีเท่ากัน
ใครจะตัวใครใหญ่กว่า
ลองปล่อยชัดๆดิปล่อยชัดๆดิ ตีเท่ากันเท่ากัน มันเกิดวันเดียวกัน
กินอาหารเท่ากันอีก
เออ
วางไว้แถวนั้น
วางไว้แถวนั้นเอาแล้วพี่ไม่คนหนึ่ง
ตีแล้วครับว่าเท่ากันเพราะเกิดวันเดียวกัน
อีกแล้ว
อารุ่นตัวนี้
อันนี้เกล็ดหักนะจะโดนตาเบ็ด กี่ ตัวนี้ไม่ต้องจุดนะครับ
อันนี้6กิโลนะฮะเอาชั่งดู
ช่างเพื่อไทยช่างเพื่อไทย อาหารปลาหน่อย
โอ้โหตัวนี้6 6 6 6เอาตี6กิโลแล้วกันนะ อ่ะนั่งเหมือนเดิม นั่งเหมือนเดิมนะฮะ
ปลาเขาเราเท่หรือเปล่าวะ
เอายกหางหน่อยสิลูก
ช่างเยอะเหลือเกินนะมึงเนี่ย
เอาไหมนี่กิโลละบึกใหญ่ก็ช่างครับยี่สกก็ช่างครับ
นั่นเลย
ปลา
10 ปลา10 อะไร
11นะ
โอ้ไข่ปลา
11นะฮะตัวนี้11กิโลนะฮะตั้ง
ตัวนี้เด้อตัวนี้เด้อมันใหญ่
อ่ะดูนะครับ
มันอยู่ในกระชังมันใหญ่
ตัวนี้ก็ขาดนิดเดียวจะถึง7กิโลนะครับเอาถ่ายรูปให้ผมหน่อยครับถ่ายรูปให้ผมหน่อย ผลงานของทีมงานอะไรครับนี่ พี่ลมวงศรีนะครับมาจากทางไหนครับ มาจากลำดวนนะครับ สุดยอดนะครับตัวนี้ขาดไปนิดเดียวครับ
เอาขึ้นมา
นะฮะ
โอ้ยถ้าตาย
ปลานะครับปลาที่ขึ้นมาประกวดไซส์นะครับวัดน้ำหนักกันนะครับ
ปลาใหญ่เอาขึ้นมาชั่งเลยนะครับ
นะฮะ ยี่สกตัวนี้ก็7กิโลเท่ากันนะครับนะฮะ7 กิโลเท่ากันนะครับ
ถ้า ผมนับถอยหลังนะครับ นับถอยหลังนะครับ
นะฮะ
บ่มีแขวระยะให้ผู้ใดตัวใดเด้อครับ
นะฮะดูนะ
ปลากินเนื้อ
ตัวนี้ 11กิโลนะฮะ
ไหว บิ๊กไหวหัวมันจะน้อย
11กิโลครับนั่งลงครับนั่งลง
ผมเราอยากมันไปกินปลาหน่อยผมบอกลงหมู่บ้านแม่นบอก
เก๊กรอเนี่ยปลาบึกว่าเป็นปลากินเนื้อ
อ๋อ
นะฮะอันนี้ฮะพี่เขาขอหักค่านายแหนบนะครับนะฮะจากทีมงานไหนครับนี่
ผมมีทีมงานหรอครับ
เอาบ่มีทีมงานครับเมียมีไหม เมียก็บ่มี
มีทีมงานครับ
เมียไม่มีเมียทุก
อ่ะ โอเคครับ
เดี๋ยวพี่น้องเอียงอย่างนี้ครับ
นะผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับรางวัลพิเศษนะครับจากผู้บ่าวโตงน้อยนะครับ
200นะครับ
กับ นายโชคพาลุยนะฮะแล้วก็จากทีมงานเหยื่อตกปลาแปดเซียนนะครับนะโอเคครับ
นะครับผมเรียบร้อย เอามาพี่น้อง
ครับผม
มาแล้วนะครับ
รางวัลที่หนึ่งนะครับ
รางวัล เป็น
เลขที่ออกครับ 17.5 โลนะครับ
ปลาบึกนะฮะปลาบึกแท้ๆนะครับ
นะครับตัวนี้บึกแท้
ปลาบึกแท้ๆนะครับ 17.5 กิโลนะครับ
100
ก็พอดีแล้วครับไปต่อยอดครับดูจากสายตาก็รู้นะครับ
อ่ะ <laughs>
เริ่มหวานชัดดูครับ กอดอะไรก็ไม่อุ่นเท่ากอดปลาครับเนี่ย
ผมเอา
รางวัลที่สอง300 บาท
สุดยอดครับอ่ะ
ครับผม
รอลุ้นรางวัลที่สามต่อครับ
คุณครับ
ต่อไปนะครับเป็นรางวัลที่3นะครับ พี่ติงสังขะนะครับ
เดี๋ยวไม่หยุดด้วย
12.5 นะครับ
โอ้โห ตัวนี้ 12
รางวัลชมเชยนะครับ
เอานะโชคมอบเลย นะฮะ
เท่าไรต้องไป กิโลนี่
12 โลครึ่งครับ
10นี่12โลครึ่งนะฮะยังได้แค่รางวัลที่3นะฮะคิดดูนะฮะ12โลครึ่งยังได้รางวัลที่3นะครับ
กลับบ้านไปได้รางวัลอีกแน่นอน โอเคโอเค
ครับผมขอบคุณ
โอ้
ก็
ครับ
ถือว่าเป็นการมอบรางวัลเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับรางวัลที่1ก็ปลาบึกไซส์ 17.5 กิโลนะครับนะฮะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ
หลังจาก
เด้อ ต้องไปถามครับ
ก็เดี๋ยว
ตัดรางวัลเรียบร้อยนะครับก็ฟรีสไตล์นะครับเปิดฟรีสไตล์เลยนะครับเพราะว่าเราตัดรางวัลเรียบร้อยแล้วนะครับ
มาอัปเดตมาชม ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ลุยครับ
แฮที